ได้ได้ครับ
เอาเอาพี่ไปเดิน
ใส่ไปสองถุง แยกไปคนละถุง เดี๋ยวเรากระเทียมแป๊บ
น้ำนะคะ
ครับผม
ไม่
เดี๋ยวพ่อจะแป๊บนึงครับ
อ๋อรอ ไอ้กุ้งกุ้งเอาทำอะไรไหม ไม่ไม่ได้แกะ
ครบแล้ว
อ๋อลืมลืมกระเทียม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ยิ้มสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ตลาดนัด เหมือนฝนจะตก หยิบไปเลยครับ เอามือเอื้อมไปหยิบไป ร้อนๆกันเลยพี่ เดี๋ยวรอลูกค้าก่อนนะครับ อึ๊บ เลือกกันก่อนนะครับพี่ปลาทอดปลานึ่ง เลือกกันเลย สวัสดีครับแยว เลือกก่อนครับพี่ แบบแรกร้อยสี่สิบ ผัดทับทิมครับ ฝนมาไวห่าเอ้ย โอ้บันไลอีกแล้ว เลือกก่อนนะครับพี่เร่งมือหน่อยครับ สวัสดีครับพี่เรนนี่สวัสดีครับ เลือกก่อนนะครับพี่เลือกกันก่อนครับ ไม่ต้องทำนะน้ำจิ้มพร้อมเลย เลือกเลยครับอันนี้เลร้อยสี่สิบกล่องไหนเลือกได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวแยกกระเทียมไปให้ แบงค์พัน สี่ห้าหกเจ็ดแปดร้อยหกสิบครับผมครับ Hi everyone. Welcome to บ้านหมี่ Market Lopburi City in Thailand. Food yummy. Please like and subscribe. Thanks for your support. Thank you so much, my friend. Thanks for watching. เลือกก่อนเลย ตกกลางคืนได้ไหมจ้าน้องฝน เลือกก่อนนะครับเลือกกันเลย สาธุยายแอลสาธุ มาแล้วเลือกก่อนครับพี่ บอกแล้ว โอ้โห หาคนปักยากจังเลยแถวนี้ <laughs> หาคนปักยากจังเลยแถวนี้ ชิมได้ครับชิมเลย กรอบอร่อยครับสองถุงห้าสิบเลยครับ เราให้ชิมได้ครับผม สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ ปลาทอดปลานึ่งเรื่องก่อนนะครับพี่ เราก็ทอดอยู่ ทอดเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับพี่นา สวัสดีครับพี่นา Hi everyone, thanks for watching. Welcome to Ban Mi Market, Lopburi City in Thailand.
สามหกปลากระพงร้อยสามสิบทับทิมร้อย สิบ
Thank you so much.
สองสิบกับสามหกเป็นหกร้อยหกร้อยกับสามร้อยแปดบาทเก้าร้อยแปดบาท
สวัสดีพี่ติ๊ก I don't understand. เลือกก่อนครับ เลือกก่อนนะครับพี่เลือกกันเลย I am มึนตึบ ฝนมาอีกแล้วพี่ติ๊กเอ้ย ตกตอนทั้งคืนไม่ได้หรอครับคุณฝน ร้านของทะเลครับคนเยอะมากครับ พวก พวกกุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้ครับเป็นของทะเลครับ เป็นร้านของทะเลครับ ครบวงจรครับข้างหน้าร้านเราของทะเล พวกกุ้งสดปลาหมึกสดอะไรพวกนี้ครับ
ไม่มีไปได้ของแอร์สิบบาท เก้า ไปน้ำพรมาแล้วนะ
ก็จะมีตอน มืดๆครับ แต่ไม่ได้มีน้ำเต้านะจะมีเหล้าแทนนะ <laughs> ไม่มีน้ำเต้ามีแต่เหล้าแทนพี่นา เลือกก่อนครับพี่ปลาทอดปลานึ่งเลือกกันเลย
หกสิบเอ็ดอยู่นี่ค่ะ หกอยู่
อันนี้สองโลใส่ถุงค่ะ
ฮะ
ปูแดงลูก จ้า
สามสิบครับ อย่างนะครับหกสิบบาทครับผม
ถามอีกแล้วลง ใครลงใครผม ก็ถามอีก
ชุดละสามสิบบาทครับผมผักน้ำพริกเลย
เอาชะอมใส่ไปได้ไหมเป็นห้าสิบ
ตกแล้วเหรอ
ลงมาบ่อยเนี่ยนิดนึง
เหรอ
มาอย่างเงี้ย
ครับตกอีกแล้ว ผมครับผม ฝนตก เปล่าตัวนี้ไหมพ่อเหน็บอันนี้ก่อน เหน็บกันหยดนี่ก่อน ขยุ่มมา สนุกแล้ว เริ่มสนุกแล้ว ลงเม็ด เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน bye bye ครับทุกคน bye bye นะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับ
สวัสดีครับสามสิบบาท
Accident นะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับ bye bye ครับ
สามสิบบาทครับที่สามสิบ